เจ็บที่สุดเมื่อความสัมพันธ์ เกือบเป็นแฟนทำให้คุณสูญเสีย นี่คือ7สัญญาณที่บอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนสำคัญในชีวิตเขา คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในความสัมพันธ์เกือบเป็นแฟนไหม ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีคุณและเขาทำตัวเหมือนคู่รักมีช่วงเวลาหวานๆด้วยกันแต่เมื่อถามถึงสถานะเขากลับเงียบหรือให้คำตอบที่คลุมเครือ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในความสัมพันธ์แบบนี้คือ คุณรู้สึกว่าเขารักคุณ แต่เขาไม่เคยทำให้คุณเป็นคนสำคัญจริงๆ และนั่นอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีอนาคต วันนี้เราจะมาดูกันว่า7สัญญาณที่บอกว่าเขาไม่เห็นคุณเป็นคนสำคัญในชีวิต มีอะไรบ้างและที่สำคัญที่สุด คุณจะหลุดพ้นจากมันได้อย่างไร 1. เขาบอกว่าเขาชอบคุณ แต่ไม่เคยเรียกคุณว่าแฟน พฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสถานะคุณยังไม่ชัดเจน แม้จะมีความรู้สึกดีๆ แต่เขาก็ยังไม่เต็มใจที่จะเปิดเผย ยกตัวอย่างเรื่องของสกาเลตกับเอียนทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอจับมือหัวเราะมีโมเมนต์ที่เหมือนคู่รักทุกอย่างดูลงตัวจนกระทั่งมีคนถามว่า พวกคุณเป็นแฟนกันหรือเปล่า เอียนกลับหัวเราะแห้งๆ หรือบอกแค่ว่า เราเป็นเพื่อนสนิทกัน หรือยังไม่อยากเร่งรีบ แม้แต่ในโซเชียลมีเดียของเขาก็ไม่มีวี่แววของเธอ ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาอาจชอบสกาเลตจริงแต่ไม่อยากผูกมัดเพราะต้องการเปิดโอกาสให้ตัวเองมีตัวเลือกเสมอ หรืออาจมีคนอื่นในชีวิตที่เขายังไม่อยากให้รู้ว่ามีสกาเลตอยู่ 2. เขาบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา แต่ก็ไม่เคยพูดถึงอนาคต การบอกว่า ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาทำให้คุณหวังแต่เขากลับไม่เคยพูดถึงอนาคตร่วมกันจริงๆ ยกตัวอย่างเรื่องของเอมม่าถามเจมว่า เราจะทำอย่างไรหรือมีแผนอะไรในอนาคต คำตอบที่ได้คือ ขอเวลาอีกนิดตอนนี้ยังไม่พร้อม แต่พอเธอถามว่า แล้วเมื่อไหร่ เขากลับไม่มีคำตอบที่ชัดเจนบางครั้งก็ตอบแบบกว้างๆเช่น เอาไว้พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเธอจะรู้เอง ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาอาจไม่ได้โกหกว่า ยังไม่พร้อม แต่สิ่งที่เขาไม่พูดคือเขาไม่แน่ใจว่าอยากมีอนาคตกับคุณหรือเปล่า เขาต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้โดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคุณ เหมือนยื้อให้คุณอยู่เพื่อสนองบางอย่างให้กับเขา และยังเผื่อใจให้กับโอกาสอื่นๆที่อาจเข้ามา 3. คุณไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตจริงของเขา การที่เขาไม่พาคุณไปเจอเพื่อนหรือครอบครัวคือการบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนสำคัญในชีวิตเขา ยกตัวอย่างเรื่องของเบลค เบลคคบกับอเล็กซ์มาเกือบปีแต่เขาไม่เคยพาเธอไปเจอครอบครัวหรือเพื่อนสนิท ทุกครั้งที่เธอเสนอจะไปด้วยเขากลับมีข้ออ้างเสมอเช่น พวกเขายุ่ง หรือมันยังไม่ถึงเวลา หรือที่เจ็บสุดคือ เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันขนาดนั้น ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาอาจกำลังซ่อนบางอย่างหรือไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณอยู่ในชีวิตเขา บางทีเขาอาจมีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว หรืออาจแค่ต้องการเก็บคุณไว้เป็นความสัมพันธ์ลับที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบ 4. ทุกครั้งที่คุณคาดหวังเขากลับทำให้คุณผิดหวัง การที่เขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนจะเป็นแฟน แต่ทุกครั้งที่คุณหวังเขาก็กลับทำให้คุณเจ็บปวด ยกตัวอย่างเรื่องของเซนดายา เซนดายาตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเองมาก เพราะทอมบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้แต่พอถึงวันจริงเขากลับบอกว่า โทษทีงานเข้ากระทันหัน และเธอต้องฉลองวันเกิดคนเดียวขณะที่เห็นเขาออกไปสนุกกับเพื่อนในสตอรี่ IG ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาไม่เคยตั้งใจทำให้คุณผิดหวังหรอก แต่เขาไม่เคยตั้งใจทำให้คุณมีความสุขเช่นกัน คุณเป็นตัวเลือกที่เขาจะใส่ใจแค่ตอนที่เขาสะดวก ไม่ใช่คนที่อยู่ในลำดับความสำคัญของเขา 5. เขาบอกว่ายังไม่พร้อม แต่คุณก็ยังรอไปเรื่อยๆ หากคุณรอคนที่ไม่เคยพร้อมที่จะมีคุณในชีวิต คุณอาจจะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ยกตัวอย่างเรื่องของจีจี้ จีจี้ได้ยินคำว่า ยังไม่พร้อม จากเซบาสเตียนมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็น ขอเวลาอีกหน่อย ขอให้ชีวิตฉันมั่นคงก่อน หรือแม้แต่ ฉันไม่อยากทำร้ายเธอ ซึ่งฟังดูเหมือนห่วงใยแต่กลับทำให้เธอรอไปเรื่อยๆ ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาอาจชอบคุณแต่ไม่มากพอที่จะพยายามเพื่อให้ตัวเอง พร้อมสำหรับคุณจริงๆ การบอกว่า ยังไม่พร้อม เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการรักษาคุณไว้ โดยที่เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย 6. คุณไม่เคยได้รู้สึกว่าเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ การที่เขาทำตัวเหมือนว่าทุกอย่างมันธรรมดา คือการบอก ว่าเขาไม่เห็นคุณในอนาคต ยกตัวอย่างเรื่องของเคนดัลทุกครั้งที่เคนดัลพยายามคุยกับลูซี่ เรื่องอนาคตเขากลับหัวเราะและบอกว่า คิดเยอะไปได้ไงขนาดนั้นแค่สนุกกับตอนนี้ไปก่อน หรืออย่ากดดันเลยเดี๋ยวมันจะดีเอง คำพูดพวกนี้ฟังดูปลอบใจแต่ในความเป็นจริงมันคือการบ่ายเบี่ยง ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาอาจไม่ได้วางแผนจะคบใครจริงจัง หรือเขาอาจแค่ต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่มีข้อผูกมัด ถ้าเขาอยากจริงจังเขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องสงสัยหรือไขว่คว้าคำตอบเอง 7. เขาทำให้คุณหวังแต่เขากลับไม่เคยให้คำมั่นสัญญาใด ๆ ถ้าเขาไม่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะเป็นอนาคตของคุณ นั่นแสดงว่าเขาก็แค่หลอกให้คุณรอโดยไม่มีความจริงใจ ยกตัวอย่างเรื่องของเทเลอร์ คันลัมบอกกับเทเลอร์เสมอว่า ฉันแค่ต้องจัดการชีวิตตัวเองก่อน หรือขอให้ฉันมั่นคงกว่านี้ก่อน แต่ไม่มีสักครั้งที่เขาพูดว่า เราจะทำให้มันเกิดขึ้น หรือฉันต้องการให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตฉัน ที่เขาทำแบบนี้วิเคราะห์ได้ว่าเขาอาจรู้สึกดีกับคุณแต่เขาไม่คิดจะจริงจังคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีในตอนนี้ แต่ไม่ใช่คนที่เขาคิดจะใช้ชีวิตด้วยในระยะยาว เมื่อความสัมพันธ์เกือบเป็นแฟนทำให้คุณเจ็บปวดแล้วมันคือความรักจริงๆ หรือแค่ภาพลวงตาที่คุณสร้างขึ้นมาเอง หลังจากที่คุณเริ่มสังเกตสัญญาณ 7 ข้อที่บอกว่า เขาไม่เห็นคุณเป็นคนสำคัญ แล้วคุณอาจต้องย้อนกลับมาถามตัวเองใหม่ว่า ที่ผ่านมาคุณรักเขาจริง ๆ หรือแค่หลงไหล เพราะบางครั้งเราไม่ได้รักใครสักคนจากตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่รักในสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็นและนั่นอาจทำให้เรามองข้ามความจริงหลายอย่างไป ถ้าคุณกำลังติดอยู่ในวังวนของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ลองเช็ค 7 วิธีนี้ว่าคุณกำลังอยู่ในความรักที่แท้จริง หรือแค่ตกหลุมพรางของความหลงไหล กันแน่ หลงรักหรือแค่โง่ 7 วิธีที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณอยู่ในความรักจริง หรือแค่การหลงไหล 1. เขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนคนสำคัญ แล้วหายไปเมื่อคุณต้องการเขาที่สุด ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกพิเศษแค่ในช่วงเวลาที่สะดวก แต่เมื่อคุณต้องการเขาจริง ๆ กลับหายไปไม่มีการติดต่อหรือทำอะไรให้คุณมั่นใจ แสดงว่าเขากำลังเล่นกับความรู้สึกของคุณ 2. เขาแค่ทำให้คุณรู้สึก มีค่า แต่ไม่เคยทำอะไรจริงจัง ความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่การบอกว่าคุณมีค่าแต่ต้องมีการกระทำที่ชัดเจนในการแสดงออก 3. เขามาเสนอตัวเป็นแฟนแต่ไม่เคยทำอะไรเพื่ออนาคต ถ้าเขาชอบคุณแค่ช่วงนี้แต่ไม่เคยพูดถึงอนาคตกับคุณ แสดงว่าเขาแค่ต้องการคุณตอนนี้ แค่ชั่วคราว 4. ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแค่สถานการณ์ที่เขาควบคุมอยู่ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา แต่จริงๆ แล้วเขาควบคุมทุกอย่างในความสัมพันธ์ทั้งหมด คุณแค่ตัวประกอบในเรื่องราวของเขา 5. เขาบอกว่ารักคุณแต่เขาทำตัวเหมือนคุณไม่ใช่คนสำคัญ ถ้าคำว่า รัก ของเขาฟังดูหอมหวานแต่พฤติกรรมกลับไม่เคยสะท้อนความจริง เขาจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวสำรองที่อยู่ในชีวิตเขาแค่ในเวลาที่เขาต้องการเท่านั้น 6. เขามักจะปิดตัวเองเสมอเมื่อพูดถึงเรื่องจริงจัง คนที่รักจริงจะเปิดเผยตัวเองและพร้อมพูดคุยทุกเรื่อง ส่วนคนที่ทำลวงหลอก จะหลีกเลี่ยงการพูดถึงอนาคตหรือปัญหาที่สำคัญ 7. เขาทำให้คุณหวังแต่ไม่มีวันที่เขาจะทำให้คุณเป็นของจริง คุณไม่ใช่ความรักที่เขาต้องการเขากำลังใช้คุณเป็นแค่ที่พึ่งระหว่างทาง แต่ไม่เคยคิดจะพาคุณไปถึงจุดหมาย เพราะเขาแค่ต้องการคุณในเวลาที่สะดวก แต่ไม่เคยเห็นคุณเป็นอนาคตของเขา บทสรุป เมื่อความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทให้ กลับกลายเป็นเพียง ความคลุมเครือ ที่อีกฝ่ายไม่คิดจริงจังคุณอาจต้องย้อนถามตัวเองว่า ฉันกำลังอยู่ในความรักจริง ๆ หรือแค่ตกหลุมพรางของความหลงไหล เพราะบางครั้งเราหลงรักใครสักคนจากภาพที่เราสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่จากตัวตนที่แท้จริงของเขา และถ้าความสัมพันธ์นี้มีแต่ความเจ็บปวด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางทีสิ่งที่คุณต้องทำอาจไม่ใช่ พยายามทำให้เขารักคุณ แต่เป็นพาตัวเองออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากเข้าใจเรื่องความรักความสัมพันธ์มากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม Sunnie Quinn แล้วมาแชร์ความคิดเห็นกันว่าคุณเคยมีประสบการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าที่จะช่วยให้คุณเข้าใจความรัก และตัวเองมากขึ้น